สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับสุนันทา Travel and Food อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารกันนะคะ เป็นเมนูผัดพริกแกงปลานะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะ แล้วก็วิธีทำด้วยกันเลยจ้า ไปจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีพริกหวานนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ เนื้อปลานะคะ กะทินะคะ พริกแกงนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำปลา อันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ หรือว่าผงรสดีนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเรานะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยจ้า เราจะเริ่มจากหั่นพริก ต้นหอม แล้วก็ ใบมะกรูดเลยกันจ้า เราจะหั่นต้นหอมก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ใส่นะคะ ถ้าทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ จะหั่นแบบยาวแบบสั้นแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราชอบนะ โอเค ใส่แค่นี้พอนะคะ ต่อไปก็พริกของเราเลยนะคะ พริกหวานนะคะ เราก็จะใส่ ใส่แค่ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แค่นั้นเอง หั่นเล็กๆนะคะ จะเอาลายไหนก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ จะหั่นลายขวางหรือว่าลายยาวก็ได้นะคะ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ โอเคจ้ะ ต่อไปก็ ใบมะกรูดนะคะ นี่ เราก็จะเอา อันนี้มันออกนะคะ เอาแกนในนี่นะคะ นี่เอาตัวนี้ออกค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ อาจจะมีขาดมั่งอะไรมั่ง จากนั้นเราก็เอามาซอยเลยนะคะ จับจับจับนะคะ เดี๋ยวเราจะซอยเป็นแบบเส้นยาวเป็นเส้นๆนะคะ ขอลายนี้ดีกว่า มันจะได้แบบเส้นยาวๆนะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เอาแบบพอดี แบบว่าโรยหน้าแล้วจะสวยนะคะ นี่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปก่อน กะทิ อันนี้เป็นกะทิกล่องนะคะ ข้นมากแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย ให้กะทิมันแบบ ละลายความร้อนก่อนนะคะ โอเค พอกะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดเผ็ดก็ใส่พริกแกงลงไปเยอะๆได้นะคะ นี่นะคะ ผัดพริกแกงของเรานะคะ กับกะทินะคะ ให้มันจนกะทิแตกมันเลยเนาะ อืม สีสัน <laughs> สีสันน่าทานมากเลย <laughs> ยังไม่ได้ใส่ปลาเลย สีสวยมาก นี่นะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาของเราลงไปเลยค่ะ นี่ นี่ ปลาของเรามันสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ปลาไม่สุกยากหรอก นี่นะคะ ผัดปลาของเรานะคะ อืม ปลาอะไรก็ได้นะคะ ที่เราหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าตามที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวนิวจะปิดไว้นะคะ ปิดฝาไว้สัก ห้านาทีก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ห้านาทีแล้วนะจ๊ะ อืม เราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาแบบปรุงเครื่องมาแล้วเนาะ เราต้องชิมดูก่อนนะคะ อืม โอเค ใส่ผงรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลนะคะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูว่ามันจะหอมมากเลย อย่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาเราจะเละนะคะ ชิมอีกทีนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่พริกนะคะ ใส่พริก ต้นหอม เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดทำให้หอมนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็สวยด้วยโอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ มาจะตักใส่จานกันเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เนื้อปลาเป็นแบบชิ้นๆนะคะ น่าทานมากๆเลยเดี๋ยวเราจะแต่งให้สวย นี่นะคะ ใส่น้ำราดนิดนึงนะคะ นี่ โอเคค่ะ นี่เช็ดขอบจานนิดนึงนะคะ เพื่อ เพิ่มความสวยงามนะคะ นี่ นี่ พร้อมกับข้าวสวย ร้อนๆของเรานะคะ นี่จ้า นี่นะคะ อันนี้ปลาผัดพริกแกงของเรานะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ ไปชิมกันเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้ะ นี่ข้าวนะคะ กับปลาผัดพริกแกงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันจ้ะ นะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูเลย อร่อย ขออนุญาตชิมนะจ๊ะ เอาเนื้อปลาตรงเนื้อปลาเลย เนื้อปลาแล้วก็ข้าว อืม นี่ค่ะ มาค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะ หอมใบมะกรูดด้วยนะคะ อืม โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย